สวัสดีครับพี่น้องครับผมรัน ดอนแดงครับเจ้าของผลงานเพลงหนุ่ยฮีครับ ครับมื้อนี้ครับผมเอาเพลงมาโซ่ครับ ออกแบบเองครับพี่น้องครับ แล้วก็ ออกแบบเองดนตรีก็แต่งเองคือกันครับให้น้องโก้ซอกหาคอร์ดให้ครับเอาน้องโก้ลุยครับผม งานลอยกระทงมักทงได้ควงผู้สาวอกใหญ่ๆขาวขาวแก้มก็แดงองตรง คงสุขเหลือแสนได้ควงแฟนมาลอยกระทง ไออิจฉามันอายมาจีบผู้สาวลำวงอยากกอดน้องแม่นวลอนงผู้สาวลำวงกับโปรงแดงแดง สาวลำวงอายอกหักมาอย่างแห้งความฮักอายเปลี่ยนแปลงก็ย้อนมาลอยกระทง ไอกับผู้สาวตั้งอธิษฐานให้ฮักมั่นคง ไอ้กับผู้สาวนั่งจุดเทียนวันลอยกระทงแต่พอน้ำมันไหลลงกระทงเลยลงทางสาวลำวงหากหักแท้เด้อนางอย่าปล่อยให้ฮักจืดจางเหมือนวันลอยกระทง ให้ฮักแต่อายฮักจริงฮักซื่อตรง อย่าปาอย่าถิ่มอย่าปาอย่าถิ่มไอเด้ออนงอย่าปล่อยทิ้งเหมือนกระทงที่ถูกน้ำพัดลอยหายไป สาวลำวงหากว่าน้องจริงใจอายคงลืมได้ไวเรื่องวันลอยกระทง ลืมเรื่องอกหักลืมเรื่องฮักที่บ่มั่นคง ที่ฮักแต่เจ้าเลยแพงแต่เจ้าเด้อสาวลำวงอายสิฮักและซื่อตรง ฮักสาวลำวงไม่เปลี่ยนใจ สาวลำวงให้ฮักแท้เด้อนางอย่าปล่อยให้ฮักจืดจางเหมือนวันลอยกระทง ฮักจริงแต่อายฮักจริงฮักมั่นคง ให้ฮักแต่อายแพงแต่อายเด้อนวลอนงอย่าปล่อยทิ้งเหมือนกระทงที่ถูกน้ำพัดลอยหายไป สาวลำวงหากว่าน้องจริงใจอายคงลืมได้ไวเรื่องมันลอยกระทง ลืมเรื่องอกหักลืมเรื่องฮักที่บ่มั่นคง ที่ฮักแต่เจ้าที่แพงแต่เจ้าเด้อสาวลำวงอายสิฮักและซื่อตรงฮักสาวลำวงไม่เปลี่ยนใจ ครับพี่เท่านี้ครับเพลงโชว์ครับผมจังใดกับฝากกดติดตามครับเพื่อว่าผมจะได้เอาเพลงนี้เข้าห้องอัดครับพี่น้องครับ